สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์ครับผมสำหรับรายการค้างคืนกับซุปตาคราวนี้นะครับผมถึงคิวของผมแล้วนะครับแฟนๆทุกคนนะครับส่งเข้ามาได้นะครับ มาดูกันว่าตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันหรือการทำกิจกรรมกับเป้อารักษ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะมันแค่ไหนนะครับผมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับค้างคืนกับซุปตาครับผม
แล้วจะนอนไหน เออ
เอครับ วันนี้พี่คงต้องขออนุญาต1 วันนะครับก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดพลั้งไปพี่ขอโทษที
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรนี่ไงที่เรากลัวกันอยู่ไงว่าเขาจะมาเขามาจริงๆแค่พูดเล่นๆตายแล้วเดี๋ยวไม่เกี่ยวเลยโอ้โหต้องมีฟาดบอนกันแล้วเว้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่อย่าเพิ่งนะแสดงว่าคุณรู้เห็นกับเป็นใจทั้งหมดเหรอคุณรู้เหตุการณ์ทั้งหมดเหรอ
แล้วเราออกจากบ้านเลยคือพี่รู้ป่ะตอนที่พี่ออกไปจากบ้านตอนเช้าใช่ไหมยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลย
เดี๋ยวเอ๋เมื่อกี้ที่ป๋อเขาอ้างชื่อผู้พี่เนี่ยไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวนะ
ผู้พี่ไม่เกี่ยวนะ
ใช่เฮ้ยพวกเราเห็นภาพนี้หรือเปล่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกเราแซนด์วิช
ไปนอนอยู่ห้องพี่หนุ่มกับโกติป่ะ
แนะนำรู้จัก
แฟนคลับพี่น้องทรายน้องทรายสวัสดีทรายคิดในใจโถวันนี้ได้ไหมเสร็จแล้วกูไอ้
เดี๋ยวถามจริงๆพี่แบบรู้มาว่าเอ๋จะมา
ไม่รู้
พวกเราก็ไม่รู้นะ
ไม่มีใครรู้เลย
สาบานเลยพวกเราไม่รู้จริง
เอาแล้วตอนที่พี่ป๋อบอกว่านี่ทีมงานก็พาเรามา
โอ้โห
ภูเก็ตอย่างเงี้ยตอนที่เขาโทรมาบอกเรารู้สึกไง
ตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่ามาที่ไหนนะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้รู้แต่ว่าไปสุวรรณภูมิ
อ๋อ
เอาแล้วคุณไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ก็อยู่ในนี้แหละค่ะ
เหรอ
ใช่นั่งจนรอจนหน้าเมือกเลย
แสดงว่าที่คุณป๋อโทรไปหา ที่คุณป๋อโทรไปหาคุณแล้วคุยกันบอกว่าเออเนี่ยเขามาเนี่ยไหนบอกไปหัวหินหรือไปก็ไม่รู้คุยกัน
ก็อยู่เนี่ยเหรอ
อยู่นี่เหรอ
อยู่ภูเก็ตเนี่ยเหรอ
โอ้โห
สุดยอดไหมล่ะครับคุณผู้ชม ปฏิบัติการลับสุดยอดที่ทีมงานร่วมมือกันกับคุณเอ๋ pornthip เซอร์ไพรส์สามีและชาวคณะนกขมิ้นของเรา ประสบความสำเร็จ1,000,000%เลยล่ะครับ งานนี้สะใจเป็นที่สุด
เมื่อกี้โทรศัพท์บอกเขาบอกว่า นี่เอ๋รู้ไหมว่าพี่แกล้งบอกว่าเอ๋เนี่ย ลำบากมากเลยอะไรเงี้ยได้นอน4,000 วา
นี่
บอกว่าเอาก็ดีแล้วนี่อะไรเงี้ยปลุกดีแต่ดีกว่านี้ถ้าเอ๋มาด้วย
เมื่อกี้พี่ป๋อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพระเอกนะโอ้โหดังมากพอคนรู้ข่าวว่าเป็นแฟนกัน คนก็ถามว่าทำไมอ่ะทำไมไม่คู่กับนางเอกอ่ะตอนนั้นเรากดดันมากเราที่ต้องยืนอยู่นะตรงจุดนั้นอ่ะ
เคืองไหม
รู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกโกรธแต่รู้สึกน้อยใจเฉยๆว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องว่าเราแบบนี้ด้วยเราก็คนเหมือนกันเนอะแต่ว่ามานึกอีกทีนึงก็ ก็เราก็ตัวร้ายนี่หว่า ก็แค่ตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เข้าใจเขา
ผมมักจะพูดกับเอเสมอว่าเอไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุด แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก ไม่ใช่ผู้หญิงที่นั่นที่สุดแต่เอเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมกับผมที่สุด
นี่ มันตรงนี้
ผมว่ามนุษย์ทุกคน
แล้วทำไมผัวฉันไม่รู้จักพูดอย่างนี้วะ
เขาไม่ใช่พระเอกไง
เหรอ
อ่ะทรายนี่ไงทรายนิดเห็นพี่เอตัวจริงเหมือนกันใช่ไหมไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหรอเป็นไงบ้าง
เห็นตอนที่พี่เอไป ให้ดอกไม้พี่ป๋อบนคอนเสิร์ต
อ๋อ แล้วพอรู้ว่าตอนเขาเป็นแฟนกันเป็นไง
น่ารักน่ารัก
กันแล้ว
อะไรในตัวเอ๋พี่ป๋อ ถึงจอด
ไม่ผมเชื่อในเรื่องของความเหมาะกันก่อน อย่างเช่นชอบกินอะไรคล้ายๆกัน
อยู่ด้วยกันได้
ฟังเพลงคล้ายๆกัน
เคมีให้ตรงกันก่อน
มีมุมมองคล้ายๆกัน แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเอ๋เป็นคนดี และเป็นคนไว้ตัว แล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ให้โอกาสใคร เพราะว่าผมบอกเขาว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเป็นนักแสดงผมต้องไปนอนที่เขาใหญ่3 วันผมไปนอนเชียงใหม่ ผมจะมีความสุขหรือผมจะไว้ใจได้ไงในเมื่อผมนอนไปทำงานแล้วภรรยาผมไปกับคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้ไหมแต่สำหรับคนคนนี้ผมไม่เคยคิดเรื่องที่จะไม่ไว้ใจเลยแม้แต่
นี่ไง
เมื่อกี้พี่ป๋อจอดไปแล้ว
ฮะ
แล้วหนูละจ๊ะ
หนูอะคะคือต้องบอกก่อนว่าที่หนูคบกับพี่ป๋อตอนแรกนี่คือหนู ไม่คิดเลยว่าจะคบมาได้เกินปี หรือว่าเกิน6 เดือนหรืออะไรไม่คิดเลยนะคะ เพราะว่าคือพี่ป๋อเนี่ยเล่นละครเรื่องไหนเขาก็จะมีแบบข่าวกับนางเอก
คนนั้น
นี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีสาวเยอะมากเดี๋ยวก็มีผู้หญิงโทรมาเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากพี่ป๋อเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแบบปาร์ตี้จะเยอะจะไปกับเพื่อนไปนู่นไปนี่พอเขาเริ่มคบกับเราจริงจังทุกอย่างเขาตัดหมดเลยทำให้เรารู้สึกว่า เห็นถึงความเขาเรียกว่าอะไรความมั่นคงของเขาที่เขามีที่มีให้กับหนูอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบ เออก็ลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเขาทำให้เราขนาดนี้แล้วเราจะไม่ต่อเขากลับไปหรออะไรเงี้ย
หนูอยากถามว่าสมมติว่าถ้า เปรียบได้ความรักของพี่เอกับพี่ป๋อเนี่ย เปรียบเหมือนอะไรบนโลกใบนี้ โอ้
ชีวิตของเราสองคนน่ะ มันแค่ มันธรรมดามากเราเหมือนน้ำเปล่าแก้วนึงแค่นั้นเองแล้ว เราก็ไม่รู้จะพูดว่า ถ้าวันหนึ่งคุณประทับใจเรื่องอะไรมันมากที่สุดไม่รู้
แยะ
แต่ประทับใจกันทุกวันอ่ะมันก็มีความสุขถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรักกัน ไม่รู้
ก็มันทุกวันน่ะ
เพราะเราเจอกันทุกวันแล้วเราก็รู้สึกดีต่อกันทุกวันถามว่าเราสรุปได้ไหมเราก็สรุปไม่ได้นะ
แต่พี่บอกว่าเป็นน้ำเปล่าดีนะดูมันธรรมดานะ แต่พี่ต้องกินกันทุกวันน่ะ
ใช่
แล้วก็ต้องกินวันตั้ง8 แก้วเนี่ยเป็นอย่างน้อย
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเม ตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย
ตกลงกันได้เรียบร้อยทุกคนก็แยกย้ายไปนอนกันอย่างเต็มใจไม่มีอิดออดแหม ก็ห้องนอนคืนละ300,000ซะขนาดนี้ดิครับ ใครๆก็อยากนอนใช่ไหม
ตามไปดูกันทุกท่วงท่าใครอยากจะเห็นเชิญมาเชิญมาเปิดทีวีแล้วมานอน
ว่าแต่ห้องนี้สิพระเจ้าเขาสามคนนอนร่วมเตียงเดียวกันจริงๆด้วย ใครครับใคร ใครจะโชคดีเท่าน้องทราย ได้นอนร่วมเตียงกับซุปตาไม่พอ ยังได้นอนเป็นกอขอคอเอ้ย ได้นอนร่วมเตียงกับเมียซุปตาด้วยโอ้โห เกิดมายังไม่เคยเห็น ก็ได้เห็นในฉันไปค้างคืนกับซุปตาที่นี่ที่เดียวนั่นแหละครับ
ค้างคืนค้าง
ไปค้างคืนกันไหม
คำนี้คำนี้คำ
นี้จะนอนไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
น่านไงน่านไงนึกแล้วเชียว สอดรู้สอดเห็น เอ้ย ขี้สงสัยอย่างกันชัยกับโกติ มีหรือจะอดใจไหว ในที่สุดก็ต้องย่องมาสอดแนมจนได้ จะเอาไปเล่าให้คุณสรยุทธ์ฟังตอนเช้ากันหรือไงครับเนี่ย
นอนกันยังไงสามคน ฮะ ผู้หญิงสองคนชายหนึ่งคน แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอก
ไม่มี
ออกไปแล้ว เรียน
ค้างคืนค้างคืนค้างคืน
ไปค้างคืนกันไหม
คำนี้คำนี้คำ
นี้จะนอนไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ฉันจะพาไป
ซุปตาซุปตา
ให้ซุปตาพาไป
เออมันน่ารักจังเลยดูสิ เฮ้ย สวัสดีครับ
แต่เนี้ยยังไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ได้
ถามพี่บอย
ไม่บอกใคร ถ้าพี่กวนหรือพี่ส่งเสียงใดๆบอกเพื่อนนะ